สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ การแนะนำเรื่อง iMacro นะครับ ก็ครั้งนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง ก็ยังคงเป็นเรื่องของ iMacro นะฮะก็ยังเกริ่นนำเป็น iMacro จะให้เป็นเรื่องอะไรเนาะ ก็ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเนื้อหาของคอร์สออนไลน์นะครับ จริงๆเนื้อหานี่ทำเสร็จไปแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันติดปัญหาบางอย่างนะ ก็เลยต้องมาทำใหม่เนาะ ก็วันนี้จะนำเสนอนะที่เกี่ยวกับ บางทีนะเราไปเจอ เราความต้องการของเราคือเราต้องการเก็บข้อมูล ดึงข้อมูลจากหน้าเว็บ นะครับ โดยลำพัง iMacro เนี่ย พื้นฐานเขาคือเวลาเราจะใช้งาน iMacro เขาจะอ้างอิงตาม แท็ก HTML บนหน้าเว็บ นึกภาพออกไหม เหมือนที่เคยได้อธิบายมาในพื้นฐานนะครับ เราคลิกจุดไหน สมมติว่าผมคลิกที่ข้อความตรงนี้ เขา iMacro เขาจะบันทึกเป็นแท็ก A หรือไม่ก็แท็ก H3 ถูกต้องไหม เพื่อที่จะระบุจุดที่เราคลิกได้ นะครับ แต่มันจะมีอยู่บางหน้าเว็บ HTML ที่ ถูกสร้างมาเป็นกรณีพิเศษหรือเปล่า อาจเป็นกรณีพิเศษนะ จะมีเฉพาะตัวหนังสือไม่มีแท็ก HTML ใดอ้างอิงเลยนอกจากแท็ก body นะครับ กับนอกเหนือจาก body ก็คงจะเป็น header แล้วก็ HTML เหมือนที่เมาส์ชี้อยู่ ด้านซ้าย นะครับ พอ โอเค วิธีการ ที่เราจะสามารถทำงานกับ หน้าเว็บ HTML ที่เราไปเจอแล้ว มันไม่มีแท็กอะไรอ้างอิงเลยเนี่ย แล้วเอามาเปิดตัวอย่างให้ดูดีกว่า สมมติตัวอย่างเป็นตัวนี้เนาะ สมมติว่าเราต้องการ ชุดตัวเลขนะครับ ชุดตัวเลข ที่อยู่ใน ข้อความเหล่านี้ นะครับ โดยไม่เอา PT ไม่เอา time rate ไม่เอา wait time ไม่เอา str ไม่เอา hr เอาเฉพาะตัวเลขตรงนี้ นะครับ เอาเฉพาะตัวเลขตรงนี้ แล้ว เราจะทำยังไง นะครับ เราจะทำยังไง มีวิธีการแบบไหน เพราะว่าสมมุติว่า ผมลอง record ดู เห็นไหมผมเอาเมาส์ชี้ที่ตัวเลข คลิกไปก็ไม่มีแท็กอะไรเกิดขึ้นเลย เห็นไหม ปกติเวลาเราคลิกที่ไหนบนหน้าเว็บเนี่ย iMacro ก็จะบันทึกถูกต้องไหม แต่นี่เขาไม่บันทึกเพราะว่า ในหน้าเว็บไม่มีแท็ก HTML ที่เอาไว้สำหรับอ้างอิงนั่นเอง นะครับ เปิดโครงสร้างเห็นไหม มีเฉพาะแท็ก body แท็ก header แท็ก HTML นะครับ ที่เหลือเป็นแท็ก BR ซึ่งเอาไว้เว้นบรรทัดแต่ละบรรทัดแต่บรรทัด นะ เราจะมีวิธีการแบบไหนที่จะสามารถ ดึงเอาค่าตัวเลขตรงนี้ออกมาได้ มีวิธีการแบบไหน ขั้นตอนเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันในที่ได้ที่คอร์สออนไลน์ นะครับสำหรับกรณีที่คุณไปเจอหน้ากรณีหน้าเว็บอย่างนี้นะ แล้วต้องการดึงเอาข้อความหรืออะไรบางอย่างที่อยู่ในหน้านั้นออกมาเนี่ย นะครับ คุณจะได้เอาไปต่อยอดได้ นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฝากด้วยแล้วกันสำหรับท่านใดที่ยังไม่ เข้ามาดูคอร์สออนไลน์ หรือว่ายังไม่สนใจนะครับ ก็ฝากด้วยว่าอยากให้ทางผมเนี่ยแนะนำเรื่องอะไร นะครับ สามารถส่งเป็นอีเมล หรือทักมาทางไลน์ได้ นะครับ ตอนนี้เนื้อหาในส่วนของคอร์สออนไลน์นะครับ ผมได้ ทำเอาไว้เนี่ย 12 เรื่อง แต่วิดีโอน่าจะมีเป็นร้อยแล้วมั้งครับ วิดีโอน่าจะมีเป็นร้อยแล้วแหละ นะครับ ก็เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับ นะฮะอีกเบอร์โทรหนึ่งก็ 091-787-9455 นะครับอันนั้นเบอร์ตรงผมเลย ก็ตามนี้ นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรสอบถามมาได้ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ตามนี้อยู่เลย นะครับ ตามนี้อยู่เลย เดี๋ยวพอวิดีโอมีปริมาณที่มากขึ้น แล้วก็เหมือนกับ เป็นองค์ความรู้ที่คุณสามารถนำไปต่อยอดเป็นเงินได้ ราคาจะดีขึ้นอีกนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ตัดสินใจก็รีบตัดสินใจซะนะครับ คอร์สออนไลน์ เกี่ยวกับการสร้างโค้ด iMacro การสร้างเครื่องมือ เพื่อเอาไว้ต่อยอดงานออนไลน์ของตัวเองนะครับ อธิบายละเอียดยิบเลยนะ เป็นวิดีโอ แล้วมีโค้ดให้ด้วย นะครับ คุณสามารถเอาไปรันได้ทันทีประมาณนั้น ก็อาจในอนาคตอาจจะต้องมีการปรับแต่งโค้ดนิดหน่อย เพราะว่า เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเว็บไซต์ที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างในหน้าเว็บเนี่ย ก็อาจจะมีการปรับแต่งมาปรับปรุงด้วย ดังนั้น ผมเข้าใจว่าเราก็ต้องมีการปรับตัวไปด้วยนะ แต่ว่าถ้าใครได้เรียนรู้ในเรื่องของคอร์สออนไลน์ แล้วก็ เข้าใจแล้วนะคำสั่งแต่ละคำสั่งเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะต่อยอดได้เอง ฝากด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ